คำพูดยืนยันตัวเองที่ช่วยเติมพลังชีวิต สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นตัวเองที่ดีที่สุด
Positive Affirmations EP.02.
ฉันมีพลังและศักยภาพที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ฉันคู่ควรกับความสุข ความสำเร็จ และความรักในทุกๆวัน วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสที่ฉันพร้อมคว้าไว้ ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวข้ามทุกความท้าทาย ฉันสามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงได้ ทุกๆความผิดพลาดคือบทเรียนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ฉันให้อภัยตัวเองและปล่อยวางอดีตเพื่อก้าวไปข้างหน้า ความสำเร็จของฉันไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในมือของฉันเอง ฉันมอบความรักและความเคารพให้ตัวเองทุกวัน ทุกๆวัน ฉันก้าวไปใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันยอมรับและรักในความเป็นตัวเอง ฉันเลือกที่จะมองหาโอกาสในทุกปัญหา ฉันมีคุณค่าและฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีที่สุด ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือ โอกาสใหม่ที่ฉันพร้อมใช้ให้ดีที่สุด ฉันมีจิตใจที่แข็งแกร่งและเปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันเลือกที่จะมองเห็นความงดงามในทุกๆวัน ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ฉันมีพลังที่จะสร้างชีวิตที่ฉันปรารถนา ทุกสิ่งที่ฉันทำกำลังนำฉันไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันปล่อยวางความกลัวและก้าวสู่ความเป็นไปได้ใหม่ในทุกวัน ฉันมีความสามารถในการควบคุมทัศนคติและการกระทำของตัวเอง ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสมหวัง ฉันเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าฉันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สร้างพลังบวกให้ชีวิตของฉัน ฉันสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความหวังและความสุข ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยพลังใจ และโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด ทุกคำพูดในวันนี้คือพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยปรับมุมมอง และสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง ทุกครั้งที่คุณพูดคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเอง คุณกำลังย้ำเตือนตัวเองว่า คุณมีพลังและศักยภาพที่จะก้าวข้ามทุกความท้าทาย และสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ขอให้ทุกคำพูดนี้ช่วยเสริมพลังใจ และทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ